ไม่ทันได้ถ่ายครับ ลุ้นกันนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ อ๋อดูนี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กำลังจะดึงนะครับ ดึงขึ้นดู ใหญ่ น่าจะตัวใหญ่นะครับ แน่นมากครับ ผมต้องขุดนะครับ ไม่ขุดนี่ไม่กล้าดึงครับ เชือกผมไม่ค่อยใหญ่นะครับ สายเบ็ดเล็ก สายผมมันเล็กนะครับ อยากได้ตัวก็ต้องขุดนะครับ ทางจะลึก ดึงลงไป เจอหัวแล้วนะครับ ยังออกไม่ได้นะครับ เกี่ยวนิดเดียวครับ เกี่ยวนิดเดียวครับ จะหลุดแล้วครับ อันนี้จะหลุดแล้ว นิดเดียวครับ นิดเดียวจริงๆ ดึงไม่ได้นะครับ ทันทีครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ อ๋อ เกี่ยวเต็มปากอยู่นะครับ แต่มันโผล่มาข้างๆครับ เอาไม่ถ่าย ตรงไหน ตากล้องไปถ่ายนู่นนะครับ ไม่ถ่ายเลยนะครับ ตากล้องลืม นี่นะครับ ไซส์สวยๆ พอได้อยู่ แต้มแรกครับ หนึ่งแต้ม แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับ